ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Elves Tale CHAIRBOUND เดี๋ยวในเกมนี้จะเป็นเกมที่จะให้เรานั้น ประสบพบเจอกับประสบการณ์ที่เรียกว่าการถูกมัดติดเก้าอี้ ซึ่งเมื่อวานก็ test การเล่นไปละซึ่งมันเล่นง่ายอยู่นะสำหรับผมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น หรือว่าเป็นเพราะว่าเราเล่นโหมดง่ายวะ วันนี้เราลองมาเล่นโหมด normal ไหม แป๊บนึงนะ
เป็นเพราะว่าเราเล่นโหมดง่าย
นี่โอเค แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่เมื่อวานนั้น ไม่ได้อ่านแชท พอดีว่า ผมเพิ่งเห็นว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ แชทมันไม่โหลด ใช่ <coughs> โอเค ไม่เป็นไรวันนี้น่าจะได้อ่านละ พี่เล่นอีกแล้วเหรอ ใช่แล้วครับผม แล้วเราจะมาเล่นเกมนี้ให้จบให้ดู ดูซิว่าผมจะเล่นจบภายในกี่เกม เกมนี้ไม่ได้เป็นเกมที่เล่นยากหรอมั้ง มั้ง ดีครับ ดีครับผม กด play อ๋อ แล้วก็ไอเกมที่แล้วอ่ะ เกมจีบสาวอ่ะ เกมแนวสาวยันเดเลนั่นอ่ะ ที่ว่า Serial Love มั้ง ใช่ Serial Love เนี่ยมันแบบว่า มันมีแค่ demo นะ มันยังไม่มีเกมเต็ม ถ้ามีเกมเต็มเดี๋ยวผมจะเล่น 5 นาทีจบ <laughs> โอเค เอา normal นะ เปิดเสียงเดินนะป่ะวะ normal เป็นผู้หญิงมากดีกว่า วิธีบังคับ โอเค ไหนผู้หญิง อุ้ย อู้ เดี๋ยวนะ เราใส่ชุดหนังอยู่ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมเถอะ โอเค โอเค แล้วใช่แล้วมั้ง แล้วเราต้องหยิบน้อง เอ้ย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 น้องอันนี้ไปอีกไหม โอ้ย ไม่ถึง ไม่ โอ้ย เวลาจะหมด เสียเวลาตรงนี้ไปเยอะละ เราต้องหยิบน้องเป็ดไปไหมเนี่ย หยิบไปเนาะ เอี้ยวไอ้เนาะ โอเค เอาไปหน่อย <laughs> มองก้มลงล่างนานไม่ได้ เดี๋ยวอันตราย อันตราย อะไรนะ ไหวไหม ไหวอยู่แล้ว หรือเปล่า โอเค เมื่อกี้น้องมาทางซ้ายใช่ไหม อ่ะ บอกเลยว่าผมนั้นเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างเซียนกับการเล่นนิ้ว ผมแบบว่านิ้วเร็วอยู่แล้ว อยู่ที่โรงเรียนนี่คือไม่ใช่ดิ <laughs> อย่าดีกว่า โอเค เราต้องค่อยๆค่อยๆถลายลงไป จิบ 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 ถลายลงไปเร็วไม่ได้ ต้องคำนวณถึง โอเค ไอตอนถลายลงนี่คือเสียวมันล้มมากเลยอะ ขี้เกียจเริ่มใหม่ อ่ะฮะ ลงบันไดนี่คือน่าจะจบเลย เอ๊ะอ่ะฮะเหลือเวลาอีก8 นาทีเหรอ จะทันเปล่าวะ เอ๊ะชิบ กระดึบกระดึบอือฮึ โอเค ชั้นนี้มีอะไรเปล่าวะ จำได้ว่ามันจะมีอยู่ชั้นหนึ่งอะที่แบบว่า มีไอ้ตะลุงใช่ไหม หรือไม่ก็ใครสักคนหนึ่งนี่แหละที่เป็นตัวประกันเหมือนเรา ถูกมาติดเหมือนกัน น่าจะไม่ใช่ชั้นนี้มั้ง เดี๋ยวเราไปดูกัน เอ๊ะจะ ไป ชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองไม่มีมั้ง มองซ้ายอ๋อมีผู้หญิงอยู่ ไอ้หนู ไอ้หนู เขยับไปดิ เก้าอี้นี่ นั่นแหละ เห็นของเล่นของหนูหรือเปล่าเขาอยู่ที่มือพี่ไม่มีเหรอ อ๋อเราต้องเก็บของเล่นไปให้น้องทั้งสองอันเลยเหรอ และในห้องนี้มีอะไรอ่ะ มีคราบเลือด ครับ แล้วก็คีย์บอร์ดนี่ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ แล้วเรามาดูเพื่อนแล้วเนี่ย โอ้ยเสียเวลา โอเคชั้นสองมาหาน้องเขา แล้วก็ไปที่ชั้นสามไม่ดีต้องไปเก็บของเล่นกันมันจะเห็นของเล่นเป็ดอยู่ตรงนู้น ไกลๆ โอเคนั่นไง แล้วเราทิ้งของเล่นได้ไหมเนี่ย แบบทิ้งตอนนี้เลยอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นว่ะ อ่ะฮะ หยิบตรงนี้ไม่ได้ เวลาเหลือ7 นาที ทุกคนได้ยินเสียงนาฬิกาหรือเปล่า ไม่รู้ดีไหม และเกมก็จบอย่างไรครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ดูมา หยอกหยอกหยอกน่าจะมีทางออกอยู่ตรงชั้นล่างสุดหรือมั้งให้ผมเดานะ ผมเดาเฉยๆ ไม่เป็นไรหรอกเกมนี้ไม่น่าเล่นยาก ค่อยๆเรียนรู้กันไป หรือว่าเราควรไปเรียนรู้กันวะ วิธีเล่นเกมนี้ มีคราบเลือดด้วย ไม่เป็นไรลงไปได้ลงไปได้ โอเค ขยับแต่ละทีนี่คือแบบ สั่นเอาสั่นเอาอะข้างล่างอะ <laughs> ติดอะไรวะติดเก้าอี้เหรอ เหลือ6 นาทีแล้ว เร็วๆหน่อยเวลาไม่เคยรอใคร ในนาฬิกานี้ก็เช่นกัน อ่าฮะ ค่อยๆไหลค่อยๆไหล โอเคมีเสียงกระทบกันเล็กน้อย กระดึ๊บไปโอ้ยอย่ามา ไหลมาไกลขนาดนี้ดิ ผมรู้ชื่อพี่ใน Roblox แล้วครับผม แล้ว <laughs> ดีใจด้วย เดี๋ยวบีบน้องเป็ดตัวนี้เป็นกำลังใจให้ เอะโอเอะโอเอะโอ ไหนวะเอ้ยห้องนี้ไงที่มันมีรีโมทอะใช่ไหม เราต้องไปเอารีโมทหรือเปล่าเพราะเหมือนรีโมทจะสำคัญ ทิ้งน้องเป็ดไป ไอ้ลุง ผมรู้ห้องนี้มีรีโมทใช่ไหม ลุงก็ขยับยากเหมือนผมใช่ไหมล่ะ หนูรู้นะคะ ลุงจะมาไอ้ลุงแม่งเกะกะว่ะ สงสัยต้องพาลุงไปตก โอ้ยเหลือเวลา5 นาที ลุงตามมาดีดิ หนูรู้ค่ะว่าลุงนั้นอาฆาตแค้นหนู เพราะฉะนั้นหนูจะพาลุงไปสู่ ภพภูมิหน้าที่ดีกว่านี้ ตามมาสิลุง ลุงตามมาอยู่ไหมเนี่ย ลุง ขยับไปทางนี้นั่นแหละดีมาก สวยลาก่อนลุง <laughs> หนูไปละค่ะ หนูขอไปเก็บสิ่งที่เรียกว่ารีโมทในห้องของลุงหน่อยนะคะ หนูรู้ว่ารีโมทในห้องของลุงนั้นมันจำเป็น อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย โอ้ยลุงไม่อาฆาตว่ะ ลุงคะหนูขอไปเก็บรีโมทของลุงหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ลุงคะ รีโมทลุงแม่งอยู่ไกลที่ไหนเลยค่ะ รีโมทในห้องลุงนี่เก็บยากมาก หนูเวลาอีกไม่นักไม่มากเลยนะคะลุง ลุงคะ ให้รีโมทหนูด้วยเถอะ เออสวย ได้รีโมทแล้ว แล้วรีโมทนี้เอาไปใช้ไหน <laughs> ปัญหาต่อมารีโมทเอาไปใช้ไหน ลุงคะ ออกไปจากหน้าห้องกูด้วยค่ะ หนูจะออกได้ไหมเนี่ย อ่ะฮะ ไม่ต้องพูดมากลุง ในการลุงไม่เดินเหรอ ขี้โกงวะ จะมีนาฬิกาหนูเดินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ลุง หนูไปบ่ได้ เกะกะ ไม่นะ ฉันเหลือเวลาอีก3 นาทีแล้ว อีลุงนี่ ฉันน่ารำคาญจริง โอเค เฮ้ออะไรนั่นนะ เดี๋ยวหนูถ้าหนูไม่ถูกมัดนะหนูตบลุงคว่ำมาแล้ว และรีโมทที่ใช้ที่ไหนได้บ้างเนี่ย กดอยู่กดอยู่ พยายามกดเผื่อมันจะได้สักที่ ใช้ไม่ได้เลยวะ ไม่เป็นไรเราไปใช้ต่อไปก็ได้ โหยตัวนี้นี่น่าจะตกลงไปไกลเลยอะ หรือว่าเราลงไปได้วะไม่ดีกว่า ไอชิปอือฮึ โอเค โอเค กูติด พี่เป็นผู้หญิงใช่ไหม <laughs> โอเค กูติดเงียบไปเลย กดยังไงนะ มันบอกกดอาค้างใช่ไหมเป็นการ reset โอ้ยกดแล้วอ่ะทำไมไม่ reset ให้อ่ะ ลุงคะ ลุงมันก็ความเหมือนกูเลยนี่หว่า เขาบอกกด R ค้าง เอ้าแล้วมันไม่ reset ให้ผมอะ Restart ไม่เอ้ย เอาไป เอ้ wake up wake up แล้วน้องหนู น้องหนู รอพี่ด้วยน้องหนู เก็บหยิบหยิบช่างแม่งไม่หยิบละ เป็ดไว้จะเป็ด ปับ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  ไอ้หนู ไอ้หนู ช่วยลากพี่สาวคนนี้ได้ไหม มีทั้งหมดกี่สถานะ คือยังไงสถานะ สถานะในไหน ไม่ถือว่าเพศในเกมนี้เหรอ อือฮึ โอเค โอ้จะ ค่อยๆไหลค่อยๆไหล ชิปสไลด์ไป สวย สวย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  กระดิบไปกระดิบไป ลูกกูต้องไปเล่นหมดยังไงวะ ผมก็ติดตามพี่ใน YouTube แล้วก็ Roblox ด้วยอ๋อ ขอบคุณครับผม กระดิบไป ในแชทนี่คือแบบว่าน้องของเลยนะเนี่ย <laughs> เขาไม่อยู่คนเดียว โอเคหนูพี่มาแล้ว หมุนติ้วติ้วเยี่ยมไปเลยโอเคหันหน้ามาละ ไอ้หนู พักพี่ได้ไหม เห็นของเล่นหนูไหมคะ หนูหนูหนูลูกหนูหนูมีมือมีตีนเดินไปหยิบก็ได้นะลูกนั่นน่ะเป็ดนั่นน่ะ ทำไมหนูต้องสั่งพี่จังเลยฮะลูก อยู่คนแรกเลยใน Roblox เหรอ จริงอะ ตัวนี้ไม่ ค่อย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 ๆนะอย่า โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเกิดว่าโดนมัดจริงๆแล้วเราต้องขยับอย่างนี้นี่สุดยอดมากเลยนะ เป็นผมนี่น่าจะลงไปค้าเรียบร้อยแล้ว บังคับตัวเองไม่ได้ บังคับไม่อยู่ ค่อยๆไหล นมเด้งด้วยนะเนี่ย แล้วก็ไปเอารีโมทใช่ไหมผมว่ารีโมทน่าจะจำเป็นนะ ถ้าให้เดา แต่ลุงนั่นอ่ะคนไม่จำเป็นเลย ไอห้องนั้นมันมีเลือดด้วยอยากรู้จังว่าลงไปจะเป็นยังไงนะ ชิบลุงคะ หนูมาเอารีโมทค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอาบอาบเลยหนูแค่มารีโมทแล้วหนูก็จะไปเลย ลุงไม่ต้องห่วงรีโมทก็ได้นะ หนูแค่ต้องการหยิบรีโมทอย่างเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะเอาหนูออกไปจากที่นี่เลยค่ะ ลุง อย่าเบียดกูชิบหาย แค่นี้กูก็ลำบากจะตายหาอยู่แล้ว มันต้องฮือฮาเลย โอเคได้รีโมทมาละ เจ็บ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  เจ็บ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 แล้วก็เลี้ยวขวาให้หน่อยโอเค เราจะไปที่ตรงเลือดกัน หรือว่าเราจะคิดสั้นฆ่าตัวตายวะ ไม่หรอกมั้ง ลงไปได้ไหม มันจะลงได้นะ จะ ฟึบ ฟิว เฮ้ย waiting ที่ไหนสักแห่งเหรอ เฮ้ย ที่ไหนวะแต่เวลายังเดินอยู่นี่วะ อยู่นานไม่ได้ มันจะเป็นมิติบิดเบือน ช่างมันเถอะ นึกว่าจะแบบว่าคิดสั้นแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอเคตรงนี้มีหลุมอยู่ใช่ไหม ใช่ มันอยู่ชั้นไหนวะ น่าจะชั้นล่างมั้ง อ๋อนี่ไอ้หนู เอ้ยพี่มาแล้วน้อง เห็นเขาได้ของหนูไหมคะมันอยู่ในชั้นล่างนี่แหละแล้วก็หนูกลัวค่ะมันมืดเกินไปจ้าจ้าจ้า ใช้ได้ไหม รีโมทใช้ในชั้นนี้ไม่ได้อีก ใช่ไหมเถอะไปหาของเล่นให้น้องเขาชั้น3ไปหาของเล่น ทางนี้ไปได้ไหมวะ จ้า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 ค่อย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 เหลือเวลาอีก5 นาทีแล้ว อือฮึ โอเคค่อยๆกระดิบกระดิบ ไหลไป สวยงาม แล้วก็ไปข้างในอือ กระดึบไป กระดึบกระดึบไปโอ้โหเนาะ อย่าตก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  เฮ้ยนั่นไงไฟฉาย เราต้องเข้าไปในห้องนั้นเพื่อไปเอาไฟฉาย และสรุปรีโมทเราไว้ทำอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหันหน้าหันหน้าหันหน้า นั่นแหละ ไม่มีคุณลุงโรคจิต ที่ถูกมาติดเก้าอี้แล้วใช่ไหม เนี่ยกดรีโมทแล้วเนี่ยรีโมททำอะไรไม่ได้เลยหรือไง โอ้ย ทางเข้าห้องอยู่ไหนวะ ทางนี้มั้ง ห้องมึงโอ้ยยังมืดเลย อือฮึ แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยติดอะไรวะเนี่ย มือขวามือซ้ายมาทำไมเนี่ยมือขวาดิ เออนั่นแหละสวย โอเค โอ้ยสัตว์เลย ไม่มีคนบ้าอย่างนี้ ขนลุกเลยเมื่อกี้ตกใจหมด โอ้ยยังจะมาโชนอีกเนาะ คนบ้านี่มันมีกี่ชั้นวะเนี่ย แล้วของเล่นอยู่ชั้นไหนอะ ไอ้หนู ของเล่นไอ้หนูอยู่ไหนเนี่ย ถ้าลงไปอีกทีนี่น่าจะตกเลยวะ เอ้ยอย่าตกอย่า โอเคยังรอดอยู่ ไอ้ลุงนี่ก็อาฆาตแค้นกูชิบหายเลย กูไปทำอะไรมึง เหลือ2 นาทีแล้ว โอเคค่อยๆไป เล่นไปปึ๊บ อัชชาโอเค ลำบากใจชิบหายเลย3ครับ พี่คิดว่าจะผ่านไหมวันนี้ ต้องผ่านแหละ ยังไงมันล้มไปละ โอ้ยห้องนี้ยังมืด ชั้นนี้ดิ แสดงว่านี่คือชั้น3ละ โอ้โหแล้วต้องไปหาของเล่นจริงดิ ไอ้หนูมึงก็ไปหาของเล่นจริงดิเพื่อน ของเล่นไม่งอยู่ในชั้นนี้ แล้วกูจะไปหาไงเนี่ย โอ้ ผมไม่เล่นแล้วได้ไหม แบบไปหานั่งเปิด YouTube ดูเอาดีไหม ขี้เกียจหาแล้วว่ะ ดูสภาพดิ ไฟฉายนี่ก็อ่อนแออ่อนแอ มันต้องอยู่สักที่ใช่ไหม ไฟฉายนี่มันอ่อนจริงๆนะเว้ย ห้องนี้เปล่าวะ แล้วเราจะรีโมทไปทำอะไรอ่ะ สรุป ห้องนี้เปล่าครับ มีเก้าอี้เลื่อนได้เองไอ้ เอ้ย ขนลุก ขนลุกขนลุกไม่เล่นละไม่เล่นละไม่ไหวว่ะผมขวัญอ่อนเกินอ่ะ ผมว่าผมหาเกมอื่นดีกว่าไหม ไปนั่งเปิดคลิปดูเนาะ แบบเผื่อใครอยากจะดูก็ไปหาดูเอาแล้วกันเนาะว่าเกมตอนจบเป็นยังไงส่วนผมไปละ ไปชั้นต่อไปละไม่อยู่ละ ชั้นนี้ไม่ไหวว่ะ ผมขวัญอ่อนอะ ถ้าผมลงไปเลยได้ไหมเหลือเวลาอีก1 นาทีแล้ว ไม่ จะได้ความกลัวตัวเองไม่ได้ผมควรลุกมากเลยเนี่ยตอนนี้ ขวัญอ่อนเกิน ดีครับดีครับผม เก๋เก๋คืออะไรวะเนี่ย ไปละลงไปชั้นล่างละมีส่วนละเหลือเวลาอีก30 วิน่าจะไม่ผ่านว่ะ โอ้โห เฮ้ยไปดีหนู นี่เธอพี่ยังไม่เจอของเล่นของหนูอีกเหรอคะใช่แล้วน้อง พี่ไม่เจอ ทำไมหรอ หนูจะทำอะไรพี่ ฮะ เฮ้ยอ๋อ ข้างในมีปืนอยู่ ถ้าไม่มีของเล่นมาให้น้องก็คือน้องเขาจะไม่ให้ ปืนกับเรา ไอ้หนู มาโดนพิษด้วยกันมา เราจะตายไปด้วยกัน <laughs> เราเป็น smoker นี่นะ สโมสรพนักงานสูบยา ไม่ไหว เกมนี้น่ากลัวเกินไปผมเลิกเลยล่ะ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับไลฟ์นี้จบไปแต่เพียงเท่านี้แหละ ผมไม่ไหวอ่ะ ต้องหาเกมธรรมดาธรรมดาเล่นอ่ะ เกมอะไรบ้างอ่ะที่ธรรมดา Roblox ไป ผมกลัวเกินไปอ่ะเกมแนวเนี้ย เกม Roblox แต่ปกไลฟ์นี้คือเกมเนี้ย <laughs> เฮ้ยอันนี้ผมเอาจริงนะเนี่ยผมขวัญอ่อนเกินไปไม่ไหว ไปใช่ไหมเถอะ เราจะสนใจทำไม <coughs> เดี๋ยวผมขอหา map ก่อนนะ แบบปกไลฟ์เป็นอีกแบบหนึ่งส่วนกดเข้ามาปุ๊บเป็นเกม Roblox เงี้ยสุดยอดมากเลย แล้วผมปิดไลฟ์นี้ก่อนวะเออปิดไลฟ์นี้ก่อนดีกว่า แล้วก็ค่อยไปเปิดใหม่อีกทีหลัง ถ้างั้นเอาเป็นว่าสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าผมจะบอกว่าพอดีว่าผมขวัญอ่อนเกินไปที่จะเล่นเกมแนวนี้ ไม่ไหววะ